สำนักงานเกษตรอำเภอห้วยเม็ก นำโดยนายวิษณุ บุรณะ เกษตรอำเภอห้วยเม็ก ได้ดำเนินโครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชน เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ภายใต้ชื่อโครงการลานตากข้าวชุมชนตำบลคำเหมือดแก้ว
ในส่วนของการปรับปรุงลานตากข้าวชุมชนของตำบลคำเหมือดแก้วนะครับ ก็ มีการดำเนินการเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยใช้แรงงานทั้งสิ้น 601 คน ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 500,000 บาทนะครับ โดยแยกเป็นค่าวัสดุ 300,000 เศษ แล้วก็เป็นค่าแรงงาน 180,000 บาทเศษ คิดเป็นแรงงาน 36% นะครับ สำหรับโครงการนี้ก็ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็อยู่ในระหว่างการเบิกจ่ายงบประมาณค่าแรงงานให้กับพี่น้องเกษตรกร
ดิฉันนางสาวอัญชลีนาทองคำ ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบตำบลคำเหมือดแก้ว ได้ดำเนินโครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชน เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ภายใต้ชื่อโครงการ ปรับปรุงต่อเติมลานตากข้าวชุมชนหมู่ 3 ตำบลคำเหมือดแก้ว สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการก็เพื่อให้ชุมชน มีลานตากข้าวเพิ่มขึ้น และเพียงพอต่อความต้องการของคนในชุมชน รวมไปถึงทำให้เกษตรกรในชุมชนได้รับ รายได้เพิ่มขึ้นจากการจ้างแรงงานในการเข้าร่วมโครงการนี้
เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือ ผลผลิตไม่ผ่านการตากนะครับ สถานที่ตากก็มีค่อนข้างจำกัด ส่วนใหญ่แล้วพี่น้องเกษตรกรก็จะใช้พื้นที่ว่างเป็นที่ถนนบ้างที่ บริเวณวัดโรงเรียนบ้างนะครับ โครงการนี้จึงเป็นโครงการที่ตอบโจทย์ต่อปัญหาความต้องการของพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีนะครับ
เมื่อมีลานตาก นะครับลานตากก็เป็นประโยชน์ เพราะว่าเกษตรกรที่มีลานตากที่มาตรฐาน เมื่อนำผลผลิตมาตากก็จะได้ ผลผลิตที่มีคุณภาพ นะครับมีคุณภาพ ซึ่งลานตากนะครับก็สามารถที่นำไปตากอย่างอื่นได้อีก
มักครับ
อ๋อ
มักครับ
มักครับ มักอยู่ครับ
มักครับ มักครับจะได้มาอีกครับ
อยู่บ้านมาจากคนมือ
30
บ้านละ30คน
บ้านดอยบ้านใหญ่ บ้านดอย ไป20 25
พอใจว่าที่มันเอาจังซี่มาเฮ็ด
ก็พอใจอยู่แล้วเนาะบ้านเจ้าของ
ประโยชน์หลายอย่างเพราะว่าเอาได้วัชพืชไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก แจกให้ไทบ้าน ขอให้มีโครงการนี้มาอีก เพราะว่าอยากให้มันแล้ว ส่วนที่มันเหลือ
ผมจะได้โครงการนี้เพิ่มเติมอีกสัก ประมาณสัก2 ล้านคือสิแล้วคือสิได้งาม โครงการ
สิไปเฮ็ดหยังเติมนะครับ
ปรับภูมิทัศน์ครับแล้วก็จะเอาตัวสว่างนี้หมด